มันไม่ควรจะเป็นเรื่องง่ายเลยรู้ไหม แต่ความรู้สึกของเธอมันจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลา
ฉันรู้ และนั่นแหละที่ทำให้ฉันกลัว เธอจะลืมพี่สาวได้ยังไงหลังผ่านทุกอย่างมาด้วยกัน วันคืนเหล่านั้น เมื่อแสงสว่างดับลง พวกปีศาจก็ออกมาอาละวาดฉันพึ่งพาโซเฟียได้เสมอ คนที่แข็งแกร่งที่สุดที่ฉันเคยรู้จัก เราใช้เวลาทั้งชีวิตคอยฝึกฝนให้สมบูรณ์แบบ ลูกสาวที่ perfect นักเรียนที่ perfect และทหารที่ perfect แต่เมื่อพ่อเราจากไปเราต่างคร่ำครวญ และพวกเขาได้ฝังส่วนหนึ่งของโซเฟียไปในวันนั้น ส่วนที่เธอเป็นพี่สาวของฉัน ฉันพยายามหลายปีเพื่อเข้าถึงเธอ แต่สุดท้าย ก็ไม่มีอะไรจะพูด
เอล่า พ่อคงละอายในตัวเธอ
พ่อจากไปแล้วโซเฟีย ส่วนเธอทิ้งฉันไว้คนเดียว
ปล่อยให้ เด็กพวกนั้นเล่นเกมกันไป นี่มันโต๊ะของผู้ใหญ่ที่รัก
ฉันซื่อสัตย์ต่อพวกเขาเสมอ ต่อโซเฟีย
ใช่ แต่คำถามที่เธอต้องถามตัวเองก็คือ แล้วมีใครภักดีกับเธอล่ะ
ไม่เป็นไรเอล่ะทำตามหัวใจไป มันต้องใช้ความกล้า โอ้ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวนะทูลหัว
<laughs>